สามอาชีพนี้ต้องบอกเลยว่าการติดแท็กซิ่งแม้แต่เพียงครั้งเดียวก็จะทำให้คุณจัดไฟแนนซ์ยากมากๆเลยค่ะ ในกรณีที่ สาม อาชีพติดแท็กซิ่งจัดไฟแนนซ์ผ่านยากมากๆ อัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ อาชีพแรกก็คืออาชีพรับเงินสดนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะ อาชีพที่สองก็จะเป็นอาชีพค้าขายและอาชีพสุดท้ายเลยก็คือจะเป็นอาชีพอิสระ สาม อาชีพนี้ต้องบอกเลยว่าการติดแท็กซิ่งแม้แต่เพียงครั้งเดียวก็จะทำให้คุณจัดไฟแนนซ์ยากมากๆเลยค่ะ ในกรณีที่ไม่มีเครดิตนะคะ ลูกค้าเข้าใจตรงนี้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำสามอาชีพนี้ แล้วคุณยังมีเครดิตที่ดีส่งเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไป ก็ยังสามารถเช่าซื้อได้ปกติ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ ใครที่ทำอาชีพ สาม อาชีพนี้อยู่ แล้วยังไม่มั่นใจในส่วนเครดิตตัวเอง อย่าเพิ่งยื่นเช็คเครดิตเด็ดขาด หรืออย่าเพิ่งเดินเรื่องมั่วซั่ว เพราะไม่อย่างนั้นถ้าคุณติดแท็กซิ่งขึ้นมา จะทำให้กู้ไฟแนนซ์ยาก ใครที่อยากออกรถโดยที่ไม่ต้องติดแท็กซิ่ง มาหาพี่หน่อยได้เลยค่ะ ที่พรทิพย์ออโต้คาร์นะคะ